ตัวนี้นะคะจะเป็นใบพัดลมของ นิสสัน ฟรอนเทีย นะคะ เราถ่ายภาพนิ่งให้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ตัวนี้จะไม่มีกล่องนะคะ โดนปลวกแทะนะคะ แต่ว่า ไม่มีผลกับ ใบพัดลมของเรานะคะ ไม่ไม่มีผลกับอะไหล่นะคะ เพราะว่าไม่ปลวกเขาจะไม่ทำลายอะไหล่นะคะ จะมีกล่องที่ชำรุดนะคะ ก็เลยต้องนำมาเซลกันแบบนี้นะคะ สภาพปกติทุกอย่างค่ะ มีร่องรอยตรงนี้นิดนึง น่าจะเป็นหนูแทะนะคะ คิดว่านะคะ แต่นิดนึงค่ะ อย่างที่เห็นนะคะ เดี๋ยวกลับดูอีกด้านหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราเซลกันค่ะ ตัวนี้พลาสติกอย่างหนาเลยนะคะ พลาสติกอย่างดีนะคะ ยี่ห้อนี้ไม่แน่ใจกล่องไม่อยู่แล้วนะคะ กล่องไม่อยู่แล้ว แต่ว่าพลาสติกอย่างดีเลยค่ะ หนาเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาวัดดูนะคะ จากขอบนอกนะคะ จากขอบในนะคะ ขอบนี้มาขอบนี้นะคะ เอาก็ชัวร์ๆเลย วัดเป็นเซนแล้วกันนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ สิบหกเซนนะคะ สิบหกเซนเนาะ แล้วก็ขอบนะคะ ขอบด้านนี้มาถึงขอบด้านนี้นะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางเหมือนเดิม สิบเก้าเซนนะคะ สิบ นะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวดูเนี่ยค่ะ อืม สิบแปดนะคะ สิบแปดจุดห้า สิบแปดจุดห้านะคะ ไม่ถึงสิบเก้านะคะ แล้วก็ ใบนะคะ ใบแต่ละใบนี่เขาจะแบบเท่ากันอยู่แล้วนะคะ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดใบนะคะ เรามาวัดใบ สิบสาม เซนค่ะ แต่ละใบนี่เขาก็เท่ากันอยู่แล้วนะคะ ก็คร่าวๆเท่านี้ก็รู้แล้วนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราวัด ช่วง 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 ช่วงของรูยึด รูยึดน็อตนะคะ อ่า ตรงเส้น เดี๋ยวนะคะ วัดให้นิดนึง เส้นผ่าศูนย์กลางนะ เอาเส้นผ่าศูนย์กลางของน็อตนะคะ ของรูยึดน็อตนะคะ สิบสี่ สิบสี่จุดสาม เซนนะคะ